สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักกับลูกชายสุดที่รักมาเลยครับ วันนี้จะไปทำอะไรบ้างที่รัก
ไม่อยู่แถวนี้โอ้ย
พูด วันนี้วันหยุดนะคะ วันที่ 26 ธันวา หลังวันคริสต์มาส 1 วันนะคะ คนอังกฤษเขาจะเรียกว่าวัน Boxes Day ก็คือวันที่มีการแลกกล่องของขวัญกันนะคะ